โตเป็นหนุ่มแล้วลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นลูกชายแม่แอนนาพ่อตุ้ยธีรภัทร น้องไตตั้นโตเป็นหนุ่มหล่อเด่นดั่งนายแบบอนาคตนักกีฬาทีมชาติอาจอยู่ไม่ไกล เวลาเดินเร็วราวกับโกหกเผลอเพียงไม่นาน น้องไตตั้นธีชา ลูกชายคนเดียวสุดที่รักของ ตุ้ย ธีรภัทร พระเอกชื่อดังและ แอนนา นาตาชา เปลี่ยนวิถี อดีตนางแบบระดับแถวหน้าของวงการ ก็เติบโตขึ้นจนกลายเป็นหนุ่มหล่อสะดุดตาโดดเด่นด้วยรูปร่างสูงโปร่งและหน้าตาที่ดึงดูดสายตา ปัจจุบันน้องไตตั้นในวัย 14 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิต มศว. ซึ่งถือเป็นช่วงวัยที่เริ่มเปล่งประกายทั้งในเรื่องการเรียนและกิจกรรมเสริมต่างๆ ล่าสุดคุณแม่แอนนาได้เผยภาพและเรื่องราวที่น่าประทับใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เมื่อเธอได้เดินทางไปให้กำลังใจลูกชายที่กำลังลงแข่งบาสเกตบอล จากภาพที่แชร์ออกมาเห็นได้ชัดว่าน้องไตตั้นไม่เพียงแต่มีรูปร่างสูงยาวโดดเด่นเหมือนนายแบบ แต่ยังมีทักษะทางด้านกีฬาที่พัฒนาขึ้นอย่างมาก การแข่งขันในสนามบาสเกตบอลครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจและศักยภาพที่เต็มเปี่ยมในตัวเขา ด้วยรูปร่างสูงโปร่งความสามารถด้านกีฬาและพื้นฐานที่ดีเช่นนี้ ไม่แปลกที่หลายคนจะมองเห็นภาพของน้องไตตั้นในฐานะนักกีฬาทีมชาติในอนาคต แม้จะยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่เส้นทางที่น้องไตตั้นกำลังเดินนั้นดูสดใสและน่าจับตามองอย่างยิ่ง อนาคตของหนุ่มน้อยคนนี้ไม่เพียงแค่สะท้อนความภาคภูมิใจของครอบครัว แต่ยังอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยอีกหลายคนที่มีความฝันในสายกีฬาเช่นกัน ความสำเร็จของลูกคือความสุขของแม่ คำกล่าวนี้อาจสะท้อนความรู้สึกของคุณแม่แอนนาได้เป็นอย่างดี เมื่อเห็นลูกชายเติบโตทั้งร่างกายจิตใจและทักษะในทุกด้านอย่างงดงาม